สวัสดีครับทุกคน พบกับผมริกกี้จาก Dogs Wonderland House กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมมีเด็กยักษ์มาอวด เห็นในคลิปแล้วอย่าเพิ่งตกใจนะครับว่า เฮ้ย นี่ริกกี้เอาตุ๊กตาปูนปั้นมาตั้งโชว์หรือเปล่า ทำไมมันนิ่งได้ขนาดนี้ ขอแนะนำให้รู้จักเลยครับ นี่คือน้องชิริว หรือเจ้ามังกรน้อยของเรา อายุอานามเพิ่งจะ สอง เดือนกับอีก สิบเจ็ด วันเท่านั้นเองครับ คือต้องขอขิงนิดนึงนะครับ อดไม่ได้จริงๆ ปกติลูกหมาวัยนี้ สอง เดือนกว่าๆเนี่ย งานหลักคืออะไรครับ คือป่วน คือวิ่งไล่งับขากางเกง คือความวุ่นวายปวดหัว แต่ดูเจ้าชิริวสิครับ ผมนี่อยากจะเดินไปหยิกแก้มสักทีด้วยความหมั่นเคี้ยว คือพี่แกจะนิ่งไปไหน ยืนนิ่งเหมือนรู้คิว เป๊ะเหมือนมืออาชีพมาเอง นี่แหละครับที่คนวงการเขาเรียกว่าเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ เรามาดูเนื้อหนังมังสากันแบบชัดๆครับ ภาษาคนทำหมาเขาจะบอกว่ากระดูกเบอร์ใหญ่ คุณดูขาหน้าเขาสิครับ ตรงเป๊ะ ข้อเท้าหนาปึก เท้านี่ใหญ่ยังกับอุ้งตีนหมี ฐานแน่นปึก มั่นคงมากสำหรับเด็กอายุเท่านี้ แล้วดูที่หัวครับกะโหลกใหญ่ หน้าบึกบึน มีความทุยสวย หูนี่ตั้งชั้นรับคำสั่งตลอดเวลา สายตานี่คือแบบจ้องตาผมไม่กระพริบเลย เหมือนจะบอกว่าป๋าครับ จัดท่าผมเลย ผมพร้อมหล่อแล้ว ไอความนิ่งแบบนี้บอกเลยว่าไม่ได้ฝึกกันได้ในวันสองวันนะครับ แต่มันคือสายเลือดครับ มันคือ ดี เอ็น เอ ของความเป็นหมาประกวดที่อยู่ในตัวเขา โครงสร้างที่สมดุล เส้นหลังที่ตรงแนว การยืนที่รับน้ำหนักได้เป๊ะทุกมุม ทั้งหมดนี้มันฟ้องครับว่าอนาคตไกลแน่นอน ผมนิยามสั้นๆให้เจ้าชิริวเลยครับว่า หน้าตาเกินวัยแต่หัวใจเกินร้อย ใครที่กำลังมองหา American Akita ที่ไม่ใช่แค่สวยแต่รูป แต่จูบหอมไปถึงนิสัยและความนิ่ง จับตาดูเจ้ามังกรน้อยตัวนี้ไว้ให้ดีครับ วันนี้ขอตัวไปปั้นเจ้ามังกรน้อยต่อก่อน เดี๋ยวโตกว่านี้จะหาว่าผมไม่เตือนนะว่าของเขาแรงจริง สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ